การซี้แจงกรณีคนสัญชาติไทยที่เดินทางเข้ามาสาธา,ารณรลัดประสาธิปไตยประสาสุลาวอยู่แขวงจำาประซักโดยตามข้อมูลที่สังคมออนไลน์และบางสำนักข่าวของราชสัาจ,จักร,รไทย ที่ได้มีการรายงานว่ามีพลลเมืองสันาตาไทยเจ็ดคนซึ่งเป็นประชาสนอยู่แขวงอุบลราชธานีราชน,นาจาักรไทยได้ออกซอกหาเครื่องป่าของดงอยู่บริเวณซ้ายแดนลาวไทยและก็ได้ลงเข้ามาในเขตแดนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาสนลาวต่อปัญหาดังกล่าวนี้ขณะดสะพกิเพื่อป้องกันสกัดกั้นและแก้ไขการระบาดพยาธิโควิดสิเแขวงจำประาสั ได้รายงานข้อมูลความจริงให้หูว้ว่าพวกเกี่ยวทั้งหมดได้ถือนำไปกักตัวอยูู่นยนจำกัดบริเวณส่วคาวลักเซาเอตแวงจำปะซักตามมาตรการป้องกันและสกัดกั้นการการะบาดพยาธิโควิด -19 ของลาวเฮาซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่ของลาพวพ้อมดำเนินการเจรจาก,กับฝ่ายไทยเพื่อส่งพวกเกี่ยวกับคืนประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมายและสนธิสัญญาระวางส่งประเทศของลาวและไทย ส่วนว่าข่าวที่หลายสื่อหลายสำนักของราชนาจักรไทยและสื่อสังคมออนไลน์บางจำนวนที่ได้มีการระบุข่าวและให้ข้อมูลว่า พลเมืองไทยทั้ง7คนได้หักการกกซักวัคซีนต้านพยาธิโควิด -19 อยู่สา,า,า,าธารณรัฐประสาธิปไตยประสาสนลาวซึ่งข่าวนี้แมนบบมีมูลความจริงแต่อย่างใดโบมีการกกซักวัคซีนให้พวกเกี่ยวทั้ง7คนที่ลงเข้ามาอยู่สา,า,า,าธารณาัฐปรสชาธิปไตยปรสชาชนลาวฉะนั้นโคแจ้งให้ได้หับทราบตามนี้ด้วย เมื่อว่ดถึงการบริโภคสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนี้ขอให้บรรดาธาัานกวดสอบแรงที่มาของข้อมูลข่าวสารอย่างสัดเจนก่อนที่จะกดเผยแพร่พออกไปดังที่ข่าวต่อไปนี้ก็